น้ำร้อยยี่น้ำถ้วยครึ่งตาม
นี่มันงอมไป
ลูกค้าประจำลูกค้า
สูตรเนาะ
นี่
ประจำมาอีกแล้วเหลือง
สวยปิ้งเลยเนี่ย
ตามสูตรเผ็ดได้
ๆได้ไหมโอเคเห็นไหมนะ
ครึ่งครึ่งตามสูตร
สวยมาก
แจ๋ว
พี่สาวห้าร้อยเจ็ดสิบสี่
กลางเอ้ยหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่
ทุเรียนเดือนหนึ่งสี่ห้าพัน
<laughs> คนชอบคนชอบครับใช่
แกแกซื้อ ตลอดเลย
อาทิตย์หนึ่งอะสามวันไม่งั้นก็สองวัน
อ่ะ
ใช่แกซื้อตลอด
อ่า ลูกค้าวี
แต่ผมบอกว่า
ไอ พี
บางคนอ่ะเขาไอ้นี่แล้วนะพี่นิพนธ์เขาเบื่อเรา
ครับ
ที่แบบว่าแต่นอกจากคนชอบจริงอ่ะผมได้แต่ขาประจำอย่างพวกแม่พวกพี่
ครับ ใช่
ทั้งนั้นเลย
อันนี้อยู่ที่
ลูกค้าประจำเนื้อถูกใจ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะขาประจำ
กิโลสองร้อยมันเกินไป
คัดเนื้อให้ถูกใจครับผมตามใจลูกค้าไง
สองร้อยสี่สิบ
แต่พฤหัสที่แล้วไม่มาใช่ไหม
ใช่
สองร้อยสี่
ใช่
ว่าแล้ว
กลัวฝน
เดินหาอยู่ไม่เห็น
ครับ
กลัวฝนแล้วสรุปว่าไม่ตกใช่ไหม
ขายอยู่บ้านขายอยู่หน้า
ไม่ตกไม่ตก
โอ้ยังเสียดายเลยอ่ะเห็น
อ่า
มาเดินหาอยู่เอ๊ะทำไมไม่มา
อ่า
กลัวฝนก็เลยไม่กล้าลงทุนเลย โดนทุกวันเลยท่าดินแดงข้างหลัง
ครับ อ่า แต่ยังขายอยู่หน้าบ้านใช่ไหมครับยังขายอยู่นะ
ใช่ครับพรุ่งนี้หน้าบ้าน
เดี๋ยวมีการอัปเดตทุกวันนะผมในแฟนเพจ
ใช่เดี๋ยวอัปเดต
ทุเรียนคุณเบนซ์นะครับผม
สวยมาก
สวยๆเลยขอบคุณครับ
แล้วก็ ร้อยยี่สิบบาท
เอ้ยบอยเอาเอา
ไม่ลืมให้ชิมไก่
โอม
มาจะขึ้นมาชิม ใช่ยืนยิ้มอยู่ลืมข้าวมาข้าวกับฟ้าผมกันเนาะต่อไปเป็นของตัวไหนเนาะ อาจจะมีลาบอีกเดี๋ยวนะจะมีลาบอีกชุดหนึ่งหกสิบบาทแล้วก็ต้มของเงยนี่นะเดี๋ยวซอยอยู่เนาะ
ไอ้นกมาถึงแม่ก็สั่งไอ้นี่ลุงกินเลยอะ
ลาบหกสิบบาท ผม
กินไม่หยุดเลยทั้งวันเลยอะ
รวมเครื่องใน
เออกินแบบทั้งวันเลยอะ
ชอบ
เนาะ
ชอบกินซอยจุใช่ไหมเอ้ย
โหพี่ตอนนี้มันแบบว่าเหมือนปอบไอ้นกอะ
ปรุงให้เดี๋ยวใส่นั่นได้พี่เขาเดิน
มันกินแบบ
จ้าสวัสดีจ้า
ทิ้งอะไรไว้ไม่ได้อะมันกินหมดอะ
นะครับเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวพ่อค้าเอา
มันไม่รู้มันไปกินอาหารเสริมอะไรมา
มีน้องหรือเปล่าครับ
สองร้อย
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังใช่ไหม
ไม่น่ามี
สองร้อยสี่สิบเอารสชาติไหนเนี่ย
ของเรา
ถ้ามีแล้วจะไม่เหงานะครับต้อง
รอให้ ให้ทุกอย่างให้เขาเรียนจบก่อนยังเรียนอยู่เลย
<laughs> อ๋อ
รสจัดเปรี้ยวกลาง รสจัด เปรี้ยวกลางเนาะ
อ๋อนึกว่าจบแล้ว
น้ำข้นเนาะ รสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางเผ็ดได้
สุดยอด
ไม่เอาขมเลยไปน้ำข้นก็แล้วกันเนาะ
เก่งขยันนะครับ
ขออย่างเดียวไม่ขมแต่เปรี้ยวกลาง
โอ้มีน้องน้องผมเนี่ยน้อง
ได้หรอ พี่บอยพี่บอยบอกมีน้อง
เปรี้ยวกลางเปรี้ยวกลางน้ำ
มีแล้วใช่ไหมครับฝั่งนู้นมีแล้วใช่ไหม
ไอ้บอยลูกหลายคนแล้ว
อ๋อ
เปรี้ยวกลางน้ำข้น
คนหล่อเป็นอย่างนี้แหละ
ชิมได้นะพี่มีช้อนให้ จ้ามาดิจ้า
เป็นพ่อแบบว่าโดยที่เราไม่ต้องไปทำเลยอะ เราไม่ต้องทำอะเราไปเราเขามีให้เราหมดเสร็จสรรพเลย
เนี่ยถ้าเราไม่ทำเองมันไม่ภูมิใจ
เออ
ใช่ไม่ถูกใจอะ
เออออกมาหน้าตาไม่ดีใช่ไหม
ใช่มันไม่ภูมิใจเราเราทำเองไม่ได้
โอ้ ย
คือไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลยเขารอเขาเลี้ยงอย่างเดียว
เนี่ยมันจะมีภูล่างเนี่ยหามหน่อยแต่มันก็ได้
ทั้งหมดมันหกขีดได้ หกขีดเนาะขอบคุณมากครับผม
สวยมาก
เอาไหนพี่เริ่มได้สั่งได้เลย
อ่าลองกินดู
เลือกได้
จ้า
ขาดเหลืออะไรบอกได้เด้อถ้าเผ็ดไปก็บอกว่าเผ็ด
เลยเลือกได้เลยแบบเป็นแพ็คก็มี
ดูเลย
น้อยเผ็ดกลางได้
โลสองขีดแล้วนะ
เปรี้ยวก็สามารถที่จะเพิ่มได้นะพี่ที่จะลดลงได้
เหมือนจะน้อยนะ สี่ภูแต่มันภูแบบว่า
ปูใหญ่ปูใหญ่
ชูรสบอกได้จะเอาช้อนสองช้อนได้ ได้หมดทุกอย่าง
<laughs>
สั่งซอยจูได้นะน้ำจิ้มผมเปรี้ยวจัดได้
ไอ้ลูกนั้นมันนิ่มมากเลยเหรอ
ไหนครับ
ให้ดูสุก
ใช่ใช่เป็นจันทร์
มัน
ถ้า
พฤหัส
สุกไป
คนกินสุกก็ได้
เสาร์สามวัน
กินได้ไหม
ถ้ามันขมก็ไม่เอาอ่ะ
เอาไม่ได้ไม่ขม
ไม่ขม ไม่ขมแต่สุก
แต่สุกกินได้ไหมแค่นั้น ลูกค้า
ครับ
เผื่อลูกค้าเอาเพิ่ม
พี่จะเอาเดี๋ยวผมลดให้
ใช่
ถ้าดูลูก
ได้ได้
เดินทางปลอดภัยด้วย
เดี๋ยว <coughs> เดี๋ยวดูให้อีกลูกหนึ่งลูกนิ่มอ่ะ
ได้ปะ ได้ปะ ได้มาเลย โลตัสเดี๋ยวเอาไปไปโลตัส
มาพอดี
เออ
เดี๋ยวพูดมาพอดีเลย
เออเดี๋ยว โดเดี๋ยว ไอ้ตอนแรกมันบอกว่ามันจะไม่มาเอาแม่ดูดิ
บอกว่าจะไม่มาพอ
ผมซอยจุ
แต่ไม่ต้องเอาหรอก
อืม
ผมขอซี่
ได้
ตะกี้บอกเท่าไหร่นะ
มาเลยจ้า
ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
เออห้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี นะคุณเกียรติน้องอาร์ม
ถ้าอย่างแบบว่ามันนิ่มไปหรืออะไรไม่ดีผมลูกค้าประจำเขาจะรู้นะผมไม่ให้เลยนะ
ครับ อืม ใช่ใช่
เจอรถเจ้าเหรอ
แบบเป็นแพ็คก็มีนะครับ แบบเป็นลูกก็มี กินเนื้อแบบไหนบอกได้เลยนะครับ
นี่เป็นต้มผม
ลูกเล็กๆก็มี เลือกได้เลยจ้า มามามา
มีรถอ่อน โอ้ยไอ้มาพอดีเลย
ไอ้บอยอยากไป
ลืมย่ำไหนก็จะบวกลบคูณหารเอาเลยนะ
อื้อหือ มาดูต่อคิวนี้ครับทุกคน ภูสวยๆเหลืองๆเลยเนี่ย
เอาพี่เอาไปถ่ายปะ พี่ให้พี่พี่ถืออะเจ็บมือระวังนะเราเอาจับร่องมันอะเราจับร่อง
อืม
อ่ามาได้เด้อผู้ใดสิมาปักตะไคร้ขอบคุณหลายๆครับไอ้นิพนธ์อยู่นี่
นี่
ให้พี่
แล้วว่านั่น
พี่ชายถ่ายให้
น้องบ้าวน้องบ้าวครับน้องบ้าวมาแล้ว
อ่าน้องเบาเพิ่นมาแล้วก็เลย
บ่ตก
ผมได้มาอยู่ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวยๆ ฝั่งนี้ก็นั่งปอกตั้งแต่ บ่ายสี่ยังไม่หยุดเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำปลาน้ำปลา
โอ้โหครับ
เหลืองอร่ามเลยอะ
ขอบคุณครับเออ
เนื้อหนึ่งเลยอะของแท้
อ่าไปเลยคนหนึ่งอย่างเลยเดินไปเล่น
เหลือง
แต่บางลูกบางลูกสีมันไม่ออกแบบนี้นะแต่มันก็หวานแบบนี้เลย
ครับ
แต่ แต่อย่างพวกลาดำเนี่ยสีมันจะมันจะได้สี
อืม
แก่จัด
ผมใช้ใช้
กูไหนแล้ว รู้เดี๋ยวพี่ให้ค่ารถไม่ต้องกลัว เมื่อวานมันก็ยังไม่ได้เอาตังค์เลย
โอ้
สเต็ก
อิสรภาพไปอิสรภาพอะ
อิสรภาพอะไร
อิสรภาพเท่าไหร่นะผมก็ซื้อไป
สเต็กลุงหนวดเปล่า
อิสรภาพเท่าไหร่นะที่เราไปกิน สองมั้ง
สเต็กลุงหนวดปะใช่ลุงหนวดปะ
ไม่ใช่ดิ แต่ถูกนะไม่แพงนะถูกนะประมาณนะ
แกปอกแป๊บเดียวนะลูกเนี้ย
เก้าบาท
อ้าว
เออดีๆสเต็กดีๆ
ขึ้นพอดีเนาะ
มาก
เพราะว่าไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนโปรใหม่เป็น โอ้ขอโทษครับผมขอโทษด้วยนะ
เอาอะไรจ้าเหลือการสั่งได้เลยจ้าไหนจ้าเลือกกันจ้า
ขึ้นพอดีหมุนรวยๆขอประทานอภัยหลายๆด้วยครับผมเนี่ยที่ทุกคน ขอโทษครับผม
เรียบร้อยบุญเต็มถุงเลย
เมื่อกี้นี่ออกไปสองรอบเมื่อกี้นี้ก็ไม่ได้ออกครับ ขอโทษหลายๆผมกลางไว้รสจัดน้ำข้นผมกลาง อ่าชุดนี้นี่เกือบสี่ขีดเอ่อสาม
เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่โยนมานี่เลย
ขีด สามสี่สิบสองร้อย
<laughs> อร่อย
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบแต่ร้อยห้าสิบคิดไปร้อยสี่สิบ สวัสดีจ้าเอาล่ามาด้วย ครับเอาตัวไหน เอา เอาดิ
ถ้ายายเอาเดี๋ยวผมผมเอาให้ถ้ายายจะเอาจะลดให้ดูเนื้อกันดิเดี๋ยวดี
ได้บอกว่าคนนั้นเห็น
ลดเดี๋ยวลดให้ ร้อยย่างนี่
ขอโทษหลายๆเด้อ
ลดให้แกสวยเนื้อดีด้วย
ต้องคิ้วที่ซับสนจะหน่อย
เนี่ยเอาแค่ คิดแกร้อยสามสิบกว่าเดี๋ยวพี่ลดให้แกอีก
ครับผม
ตามร้อยสามสิบที่ทุนแล้วนะ
เพราะว่าพ่อค้าก็จำคิวได้เราก็จำคิวได้
เอาโปรมาหน่อย
แต่ไปไปมากๆก็ได้ได้ถือรัดคิว
ยายเอาสองร้อยห้าสิบจบลูกเนี่ย
เราก็ว่าบ่เป็นหยังว่าซั่น
เอาแค่นั้นพอได้แค่นั้นแหละเราขาดทุนแล้ว
โอ้ยเราจะมาอีก
ไม่ได้ดูโหยพี่
ว่าซั่น มาคือเก่าเนาะขอบคุณ
เนื้อทั้งนั้นเลยแต่มันซ่อนมันมันซ่อนมันซ่อน วางไปก่อน บอกว่าไอ้ ได้อันนี้มันสามร้อยใช่
หักใจ
นี่เหรอ
แล้วก็ได้
ไม่ได้ขายไม่ได้ขาดทุน
แซ่บครับแซ่บครับไปเดิน
สามร้อยอะไรพี่บอกอะไร
แซ่บครับซอยจุ
เออสามร้อยยี่สิบหก
กลับมาเอารอบที่สองแล้วครับผม
สามร้อยยี่สิบเอาสามร้อยยี่สิบ
ภาษาอังกฤษบ่รู้
สามร้อยยี่สิบกับสองร้อยห้าสิบเป็นเท่าไหร่นก
ห้าร้อยเจ็ดสิบ
เออห้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่ได้เยอะไปป้าผมได้กำไรลูกยี่สิบบาทเองลูกสิบกว่าบาทเอง
หกสิบ มาฝั่งนี้ก่อนได้ไหม
ถ้ามีอยากจะให้เลยแต่มันไม่มีตรงเนี้ย วันนี้คนเขามาเหมาไปหมดแล้ว
พักที่ครับพี่น้อง
บอกเออยายขายมาทั้งปีผมไม่เหลือกำไรเลยเนี่ย
อ่ากล้วยหกสิบบาท เอาดิบเนาะผมมีอย่างก่อนเนาะ
ลงก่อน ห้าเจ็ดตอนสี่สาม
เปรี้ยว กล้วยมะนาว
ให้แกไป อ๋อเขาไม่ให้อ่ะเขาไม่ให้
เปรี้ยวเปรี้ยวไหมเอาส้มนำไหม
มันไม่ให้ยาย
เอาเปรี้ยวนิดขมหน่อยแต่ให้เอาเปรี้ยวเนี่ยมากกว่าขมหน่อยนึงนะมันจะเป็นเปรี้ยวแล้ว
ยายเก็บเหมือนกันเลย
ครับมันจะบ่ออกเปรี้ยวหลายแล้วก็จะบ่ขมหลาย โอเคงั้นเปรี้ยวหลายก็ขมหน่อยนึงครับผมเป็นเปรี้ยวนิด
ถ้ามันมีนะผมลดให้ยายตลอดเลยยายไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่มีเขามาเหมาไปหมดทำหนุ่มเค้ก
ครับผม
แต่เนี่ยเนื้อดีทั้งนั้นเลยเนี่ย
เหลืองๆสวยๆจัดไปสองลูกเหมือนเดิม
อ่ะพี่ให้ยายกิน กินกันสองคนแม่ลูกกิน หวานเจี๊ยบเลยยายชุดเนี้ย
เป็นเปรี้ยวนิดผมหน่อย เปรี้ยวนิด นี่เนาะรวมทุกอย่างนะจ๊ะอันนี้เอาดิบเนาะมันเป็นสุกเนาะ ครับผมรวมทุกอย่างเอาดิบเอาเอาให้ไปหมดเลยเอาเนี่ย หรือไม่ให้เนี่ย
สวยครับขอบคุณครับ
กับเนี่ยก็เลี้ยงพอประมาณเหรอเด้อ
พี่สาวเนี่ยยายกินยัง
เดี๋ยววันน้องหลาแป๊บนึงนะ
ได้ปะ
จะได้ได้กัน
เรียบร้อยชุดนี้ก็จัดไปสองลูกเลยนะครับ
ยาย
ลูกค้าประจำนะครับ
ไปแล้วแต่เลี้ยง
แบบนี้ปะล่ะหรือเอาแบบนี้ปะหรือว่านิ่มกว่านี้
ลูกค้านี่ครับ
วัดก่อนเท่าไหร่ของพี่เขา
พ่อค้ามัวคำ มือนี้เราคือรอแท้ไอ้
พอดีพี่ เอาเอานิ่มกว่านี้ไหมล่ะพี่หรือว่ายังไง
สามร้อย
นอนอิ่ม
เขาเออเขาอะชอบกินแบบแข็งกรอบนอกนุ่มใน
นอนอิ่ม บ่ได้เล่นเกมเด้อ มือใดบ่เล่นเกมเด้อมันรอเลย มือใดมันเล่นเกมเด้อมัน มันรอเลยมัน มันน่าบูด มันนอนบ่อิ่ม
เอาไป
สามร้อย สามร้อย
ยังมือแรงได้ได้
ครับ
ยังมือเช้าก็ได้ได้ทาน จะได้เชียง
บอยพี่ถ่ายพี่นิพนธ์ถ่ายเนื้อเลยบอก
ได้ครับขอบคุณครับ
บอกแล้วก็บอกพี่เขาถ่าย นกมันว่าไงวะ นก นก เขาให้ไหมคุยเพื่อนผมปากีเหมือนกัน
แล้วครับอ๋อ
เพื่อนผมไปไอ้นี่เลยอะปากี ต้องเจอไหม
อ๋อ
ไอ้มันพูดไอ้ไหมพูดได้ เออไหมพูดได้พูดไปเพราะว่าครึ่งปากีแท้เลย โทรหามก่อน
เล่นเกมเด็กมันมาเยี่ยมเด้อพี่น้องเด้อ
ดังแล้ว
ขายอยู่ใช้ไอ้ตลาดท่าดินแดงครับตอนนี้ลาบกำลังใกล้ เอาผมเนาะ
แม่งบอกเมื่อวานลงไปไม่สบายมั้ง พอเล่าเล่าเรื่องไอ้เนี่ยให้ฟังอ่ะบอกกูกูหายแล้ว <laughs> กูหายเลย
หนึ่งสองสามอันนี้ให้สี่พอไหม
มันบอกมันไม่มัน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 ไม่ค่อยนี่ตั้งแต่วันนั้นแล้วมันไม่อยากบอก เห็นแต่ว่าเห็นเป็นเพื่อนเราเออเห็นไปกับเรา
เห็นไปกับพี่ไงเอออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาไม่ค่อยชอบคนจู้จี้อะไรอย่างเงี้ยด้วยพี่ไปพี่อาร์มมันอยากคุยกับอันนี้ไง
ก็ค่ำๆนะทุกคนเหลือแค่นี้แล้วนั้นเนี่ย
แต่วันนี้เงียบนะพี่
ได้ไหมครับ
เพราะว่าอย่างว่าต้นเดือนคนเขาไปใช้เงิน
อ๋อไปเที่ยวนะครับ
เราบอกใส่ในน็อกว่า มันยังไข้เลือดออก
มันมี
ป๋าแบบไหนบอกผมได้นะเดี๋ยวผมหาให้
เอาแข็งกว่านี้นะ
ได้ไหนพี่ลองจับตรงนี้ดิ
เอาแข็ง
เนี่ย
แข็งเรากินกินกรอบเลยเหรอครับ
ตรงนี้ปะล่ะ
ใช่ มันแล้วแต่
หรือจะเอาแข็งกว่านี้อีก
ลูกลูกค้าแต่ละคนก็
ไม่เหมือนกันใช่
ใช่กินไม่เหมือนกัน
ได้ไหมป๋า
ได้อยู่นะหนูว่า
แต่ปอกมาแห้งกว่าลูกนี้อีกนะเพราะไอเนี่ยมันมันคว่ำไง ไอ้เปลือกตรงเนี้ยผมไม่กินหรอก เอาแค่นี้แหละ กินแค่อย่างเงี้ยห้าภูเต็มนะเนี่ยสวยนะ เดี๋ยวลูกใหม่ก็ได้นะ ได้พี่ เอาลูกเล็กลูกใหญ่พี่พี่สาว
เอาพอดี
พอดีพอดี
แต่ว่าอันนี้หนูเอาแข็งกว่าของพี่สาวหน่อยนะ
ได้ครับ ใหญ่ไปป่ะพี่
เราไม่ได้ซีเรียส
ได้ปะป๋าหรือจะเอาเล็กกว่านี้หน่อย
ได้ ได้หมด ได้
เนื้อสวยเลยแหละลูกเนี่ยภูใหญ่
ขอให้เนื้อได้
เรียนราคาเบียร์ตี้ครับผมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อันนี้ชิมให้หน่อยได้ได้เอาลองลองลอง
สวยเลยอ่ะผมบอกให้ลูกเนี่ย
อันนี้ให้เต็มฝากระมังเลยครึ่งเลย เกือบครึ่งกะละมังเลยครับผมเป็นล่างซุป
ปอกมาแห้งกว่าที่จิ้มอีกเอาป๋าลองแตะดูเนื้อยังเหลืองเลยป๋าแตะดูป๋าแตะเบาๆหน่อยไปจกไปนะ เมื่อวานเจอคนอะไรวะจีนเหรอ จกกินเลยเมื่อวาน อันนี้นกบอกลูกนี้แล้วครับพี่เขาบอกให้ ห้าแปดหกพี่สาว
ไม่มาทิ้งแน่นอน ไม่ทิ้งครับ